เลยครับลองทุกชาวบ้าน วันนี้ผมจะมาเล่น Yusuke ตามที่มีคนคนนึงขอไว้นะผมก็จำชื่อเขาไม่ได้นะคือผมก็ไม่ได้ผมก็อ่านคอมเมนต์แล้วผมก็รีบมาทำเลยนะ ก็คลิป Yusuke ผมก็อธิบายง่ายๆนะครับ แล้วก็กด rank ให้ดูนะมันเรื่องวันนี้ผมมากับเพื่อนผมคนหนึ่งนะเขาชื่อนิวบี้เขาค่อนข้าง toxic นะแต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรเขามากหรอกลองพูดหน่อยสิคุณนิวบี้ เออนี่เสียงเขานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดู training ให้ดูก่อนนะ โอเคครับก็ เดี๋ยวครับก็ตอนนี้ก็ตัดกลับมาที่โหมด ก็เป็นเซิร์ฟ VP นะเราเข้ามาใน test stage เฉยๆ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ตัวนี้คร่าวๆให้นะครับ แล้วก็จะบอกเทคนิควิธีการใช้ skill เนี่ยนะให้มันได้เปรียบในการต่อสู้นะคนนึงก็อย่าไปสนใจเขานะกลัวฆ่าตัวตายไปละ skill แรกนะเป็น Spirit Punch นะอันนี้ผมจำ damage ไม่ได้นะเพราะว่าผมจริงๆผมไม่ค่อยเล่น Yusuke มาก แต่ผมพอรู้วิธีเล่นมันอยู่ ก็ skill หนึ่ง Spirit Punch พุ่งต่อยนะ guard break นะ skill นี้คือโล่แตกครับ damage 15 skill นี้มันเอาไว้เปิดนะผมว่าแต่ก็ไม่ได้ใช้เปิดแบบจัดๆขนาดนั้น ก็ผมจะไปเร็วเลยนะ เพราะว่า skill มันรายละเอียดไม่เยอะนะครับ skill 2นะเป็น Spirit Shotgun ชื่อก็บอกนะยิง shotgun ไป skill นี้หวังผลได้พอสมควรเลยนะเพราะมันแรงถ้ายิงระยะไกลโดน ระยะใกล้สิระยะใกล้พูดผิดพูดผิด เขาโกงหมดแหละ Spirit Gun skill นี้ก็อันนี้เข้าใจง่ายมากครับยิงปืนนะ damage 20โอเค ก็ skill นี้ค่อนข้างเข้าใจง่าย ยิงแล้วมันไม่ได้เล็งยากครับ ถ้าอยู่ไกลก็ยิงดักอย่างเดียวก็โดนแล้วนะ Spirit Combo skill นี้น่าจะเป็นแบบหนึ่งในกุญแจหลักของตัวนี้เลยนะ คืองัดขึ้นไป damage 5แล้วก็ต่อยรัวๆนะ ใช้ง่ายนะครับ skill นี้ แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าคุณจะ skill หนึ่งโดนหรือเปล่า ถ้า skill หนึ่งโดนเนี่ย โอกาส skill 4โดนเนี่ยเยอะนะ ก็มีอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับ คือ skill Spirit Gun เนี่ยผมได้ลองแล้วนะ คือตรงเนี้ยถ้าเรายิงระยะตรงนี้นะ มันจะไปได้ประมาณเกือบสุดแล้วครับ แต่ผมว่านะ ถ้าประมาณตรงเนี้ยน่าจะโดน คือ skill Spirit Gun เนี่ยมันระยะไกลมากนะ อย่างนี้ก็น่าจะโดนครับ ตามที่ผมคาดนะ ไม่โดน โอเค งั้น ผมว่าระยะประมาณเนี้ย ประมาณนี้กำลังดีนะ ก็หลายเมตรอยู่นะจริงๆ ค่อนข้างไกลนะครับ แต่ไม่เท่าไอ้สีม่วงโกโจนะ ก็เดี๋ยวตัดไป เดี๋ยวผมจะให้ดูเทคนิคอื่นๆของตัวนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเทคนิคตัวนี้วิธีใช้นะ คือ skill หนึ่งตัวเนี้ยนะ Spirit Punch เนี่ย มันจะหวังผลได้ค่อนข้างน้อยนะ ถ้าคุณยืนนิ่งๆแล้วตีมันเหมือนจะมันโดนยากนะครับ แต่ถ้าคุณมันเทคนิคที่ผมใช้เนี่ย ผมจะโดนหนึ่งทีนะ ไม่ใช่สองทีนะสองคือบางตัวอย่างโบดี้โดนสองทีอาจจะโดน แต่ตัวนี้ด้วยความที่ว่ามันไปไวนะ แล้วโดนแค่ทีเดียวพอครับ น่าจะโดนครับ แล้วเราหันมาต่อยได้เลยนะ ก็ค่อนข้างหวังผลง่ายนะ เดี๋ยวรอ cooldown นึงนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเทคนิคการใช้ skill 3ด้วยนะ skill 2เนี่ยเทคนิคมีไม่ค่อยเยอะนะครับ คือมันเอาไว้ใช้ใน combo นะ skill 3เนี่ย สมมติว่าเรายิงพลาดแล้วเราเจอคนอย่างโกโจ ถ้าโกโจเคาน์เตอร์ได้เนี่ย คือเราจะเจองานใหญ่นะ เพราะเราจะตัวเราจะเป้านิ่งระยะหนึ่งเลยนะครับ แล้วเทคนิคที่ผมใช้นะ มันโดนสวนยากที่ผมทำ การโดดยิงนะ ถ้าคนในช่องบล็อกในอ่ะเล่นในเซิร์ฟวีแล้วเห็นผมเล่นตัวนี้ผมจะโดดยิงเป็นส่วนใหญ่ถ้าคนสังเกต ก็มีประมาณนี้ครับ Spirit Combo ก็ใช้ต่อจากการที่คุณ skill หนึ่งให้โดน โอเคเดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ดูแล้วก็ได้นะครับไอ้ที่ผมบอกว่าถ้าพลาดจะโดนตีจะเป็นไงเนี่ย ก็เดี๋ยวผมสาธิตที่ผมบอกนะว่าเราจะโดนขัดนะก็เดี๋ยวผมยิงแล้วนะ เคาน์เตอร์ อย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเขาตีต่อเนี่ยคือเราตายเลยนะ สำหรับคนที่เล่นโกโจเป็นนะครับเขาจะ combo one shot เราได้แน่ๆเลยนะ นี่มันข้อเสียแต่ถ้าเราอยู่บนฟ้าล่ะก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตียิงบนฟ้าให้ดูนะครับ ตึ๊บเคาน์เตอร์ นี่ฮะนี่คือมันเขาตามเราไม่ทันนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย และยิ่งถ้าเป็นระยะใกล้เนี่ยค่อนข้างหวังผลได้เลยนะการทำอย่างนี้ ค่อนข้างเห็นผลนะครับส่วน combo เนี่ยผมจะทำให้ดูแต่จริงๆตัวเนี้ยถ้าจะมี combo แต่ตัวสำหรับผมเลยนะผมจะบอกให้อย่างหนึ่งว่าถ้าคุณจะใช้ skill shotgun อะยิงทรงเดชไม่ค่อยได้ผลนะ แต่ถ้าให้ดีอะคุณต้อง ladder ขึ้นครับ ladder ยิงไหมคุณดู damage ที่ออกมาสิ มัน damage มันคือมันผมว่ามันหนักมากนะถ้า ladder ยิงอะ จุกแน่ๆคือมันแรงมาก โอเคต่อไปก็เป็น Awakening ครับอันนี้ผมรีบนะเพราะว่ากินเวลามากเลยนะ ในการทำ Awakening ในการรีวิวตัวหนึ่งเนี่ย โอเคเข้าร่างปีศาจครับ Yusuke ร่างนี้นี่ผมว่า skill เด็ดๆน่าจะมี2 skill นะ3ก็ได้นะให้3 skill แรกเนี่ย Demon Gun เจาะโล่นะครับ มันก็เหมือนร่างแรกแต่ว่า cooldown มันเร็วมากถ้าคุณสังเกตดูเห็นไหมผมพูดแป๊บเดียวมันมาอีกรอบนะ คือคุณจะ spam skill เนี้ยทั้ง ulti เลยก็ได้นะ แล้วก็ Demon Gun ครับ skill นี้ก็หวังผลได้นะแรงด้วยมันจะเลี้ยวโค้งใส่ศัตรูด้วยนะครับในระยะนิดหนึ่งนะ นี่คือข้อดีของมัน cooldown อาจจะไม่เร็วนะไม่เท่าอันนี้ แล้วก็ skill อีก skill หนึ่งคือ Demon Barrage นะ อันนี้เป็น skill ล็อกเป้านะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าบล็อกนี่มันจะกันได้ป่ะนะ
skill สีแดง damage แรง
บล็อกหน่อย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  โอเค skill นี้ไม่เจาะบล็อกนะ แต่ว่าคือมันจะสแตมนะกับปั๊มสแตมอะ โอเคแล้วก็ skill ที่4ไม่เจาะบล็อกครับเราใช้มันจับโมงนะ skill นี้ก็หวังผลได้ครับแรง ก็แนะนำว่าถ้าจะเล่นตัวเนี้ย ขอแค่คุณยิง Spirit Gun น่ะโดนอ่ะไม่ว่าจะสีแดงหรือสีธรรมดา คุณก็แทบจะชนะไปแล้วนะเพราะตัวมันมี skill ล็อกเป้าด้วยแต่ว่าแค่โลบล็อกได้เฉย โอเคครับเดี๋ยวตัดไปที่ใน rank เกมเลยนะครับ ก็มีเทคนิคนึงนะครับที่ผมไม่ได้พูดไปนะเพื่อนผมแบบคุณนิวบี้เขาแบบทันคิดขึ้นมาได้นะการที่คุณจะยิงให้ได้หวังผลมากที่สุดเนี่ยคุณต้องยิง Spirit Gun ก่อน Demon Gun นะครับ ยิงไปอย่างนี้นะ เขาโล่แตกเขาจะโดน damage จากสีแดงนะอย่างนี้ถ้าเรายิงสีแดงก่อนเขาจะโล่แตกจากสีแดงและโดน damage สีฟ้าแทนแต่สีฟ้าเนี่ยคือเรายิงทิ้งได้เลยนะเพราะ cooldown มันเร็วมาก พูดไปเนี่ย cooldown ก็เสร็จแล้วนะ เนี่ยเผลอๆก็มาอีกแหละ นี่คือเทคนิคนะยิงสีฟ้าก่อนสีแดงครับเพื่อที่เราจะหวังผลกับการใช้ damage จากสีฟ้านะ ทุบหน้านะโอเคก็เดี๋ยวเจอกันใน rank ครับผมพูดเจอกันใน rank 2รอบละ โอเคก็มาที่ rank match นะครับ ผมเลือกเมจิโกะผมไม่ชอบเพราะผมแพ้ตั้งแต่คลิปแรกนะ ที่ผมก็ไม่ได้เก็บมากหรอก What roster you use เขาจะหาทางแก้หาผมแน่เลยผมไม่บอกดีกว่านะ กูจะหลุดแต่ว่ายังไงผมก็ต้องเล่น Yusuke รอบนี้ ลองทุกชาวบ้านนะ ขอมาก็ต้องเล่น โอเค ผมจะบอกเขาว่าผมไม่บอกนะ เอ้ยไม่พิมพ์ดีกว่าขี้เกียจพิมพ์ละ เดี๋ยวนิวบี้คุณเล่นอะไรเนี่ยนิวบี้
เล่นตัวจากทีมครับ
โอเคก็คงจะเป็นโออิคุล่านะเพราะว่าคนนี้เขาเหมือนจะมีโอคิล่ามาก ฟิวเจอร์บูนมูนไลท์โซนาตะผมไม่รู้ความหมายชื่อเขานะแคนยอนตอนนี้เราไม่ปิงครับผมว่าเราชนะนะ เปิดก่อนเลยนะครับ โดนเห็นไหม เราเจอรอนะผมมีเทคนิคสู้รออยู่นะครับเทคนิคเนี่ยเข้าไปเลยครับในรู ปล่อยให้เขาตีเราเถอะ แต่อย่าบล็อกนะผมบอกไว้ก่อน นี่ไงเห็นไหมเขาพลาดละโอ้อันนี้คือเราช้าไปนิดนึงนะคือผมจะบอกให้ว่า Shamble ของรอเนี่ยมันช้านะถ้าเขา Shamble มาเราสามารถตีสวนได้เลยนะ แต่ถ้าเราบล็อกอะโล่เราจะแตกนั่นแหละข้อเสียโอเคอันนี้คุณเดบี้แบบเขาเปิดทางให้ผมแล้วนะ ก็เป็นเรื่องให้ดีนะครับ แล้วผมยิงซ้ำได้นะ อันนี้ผมยิงช่วยเขาได้โอเคเทคนิคการแลกของสองเนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ขอแค่คุณช่วยกัน นี่เราเขามี skill นี่ปะเนี่ย Shamble ปะเนี่ย นิวบี้เฮ้ย มาตกมาแล้วเฮ้ย โอเคเราวืดนะถ้าผมโดดเมื่อกี้จะไม่วืดนะแต่ผมพลาดเอง ผมแย่ละโอเคโดน damage ไป เขาใช้อุสกิบาเรชเขาจะใส่ผมนะไม่ใส่แฮะ ยิงก่อนโอเค โอเคการใช้ shotgun โดดยิงอะไม่ใช่เรื่องดีนะผมพูดเลย skill ล้อนี่แรงมากครับแกมาช็อกอุ้ยโอเคเราพลาดนะเราไม่ทันมองนารูโตะ ไม่เป็นไรครับเรายังมีหลายชีวิตนะขอแค่อยากเขามี ulti ตอนนี้ คุณนิบี้คุณหน่อยมาก่อน การ2 ต่อ 1ไม่ใช่เรื่องดีนะครับนอกจากคนจะเล่นไอเซนนะ เฮ้ยผม skill ไม่ติดนะเมื่อกี้ไม่ทำไมอ่ะ เราโหลดยิงก่อนแค่โดนรอนะระหว่างผลยิงซ้ำได้โอเค เขาตายนะ ลองนารูโตะนะครับ เดบี้คุณต้องทำจังหวะให้ผมละเซโลแล้วก็ได้สักอย่างอะ โอเคไม่โดนนะ อย่างเทคนิคเดิมนะครับผมจะตีข้างนะ อย่าบล็อกนะโอเค ผมสวนทันนะเห็นไหมผมบอกแล้วว่าตัวมันช้านะ นี่ถ้าคนไม่เชื่อผมดู ผมยิงช่วยนิวบี้นะโอเครอจะได้ซ้อนไม่ทัน วืดนะเพราะเมื่อกี้เขาโดดกัน เอา shotgun ไปเลยนะฮะ รอตัวนี้เขาไม่ได้มีเท่าไหร่เอ้ยคือเนี่ยถ้าเรา skill หมดเราออกวงเลยนะครับนิวบี้ออกมาจากวงนิวบี้ นิวบี้สวนมันนิวบี้ นิวบี้วืด อันนี้เขาเวืดเหมือนกันนะครับ ผมเห็นผม หนึ่งในเทคนิคที่เราต้องใช้เนี่ยในการต่อสู้คือการมองนะ ผมสังเกตมานานแล้วนาโตะเขาไม่ค่อยบล็อกนะ ใครโดนผมตอดฟรีเยอะมาก แต่ก็คงจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นเขาก็แรงเหมือนกันผมไม่ชอบตัวนาโตะนะ ตัวขี้โกงอุ้ยอันนี้ผมตายเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ยผมพลาดโอ้ไม่เป็นไรครับ ตราบใดที่เขายังไม่มี ulti นะผมว่าเรายังเล่นได้อยู่ คนนี้ครับคุณอย่าไปโดนตีนั่นนะมันมี ulti ละ อีกทีเดียวเขามี ulti ละ ไม่รู้ฮะแต่รอมี ulti แล้วนะครับ อีกนิดเดียวฮะรอมี ulti แล้วฮะ ไม่เป็นไรฮะ โอเคผมพลาดนะนาโตะมี ulti แล้วนะครับตอนเนี้ย เราพยายามสังเกตหลอด ulti เขาตลอดนะสังเกตถ้ามีคนถามว่าดูยังไงก็ดูที่พอยนะ เหมือนนาโตะเขาจะ bug นะครับ ถ้าพอย300เนี่ย เขาลากเสียแล้วนะนาโตะอันนี้คือเราสู้ยากนะเพราะตัวมันค่อนข้างแรง นิวี่คนบล็อกไว้นิวี่คนบล็อกไว้ โอเคสวยคุณหลบได้คุณเก่งมากนิวี่ผมขอชมเชยคุณในฐานะเพื่อนร่วมทีม ผมเอารอให้ได้นะจริงๆทำเองก็200อยู่ผมจะ skill สวนเลยนะ พุ่งมาปั๊บลูกสี่ใส่เลย โดนอะไรอย่างงี้โอเคแลกกันว่ะ อย่างนี้คือเขาตายนะถ้าเล็งมันแม่น ก็โดนหลบได้นะ เรายิงซ้ำไปก็ไม่ได้เลยขึ้นมา โอเคเขาโอเคเรา ulti ได้นะเรามีชีวิตรอดนะครับ การเล่นตัวนี้เนี่ยโอเค เขา skill นี้ว่ะ โอ้ผมก็ผิดนะผมจะกด skill บาเรตอะโอ้แย่ๆไม่เป็นไร โอ้โหเกือบตายเลยเนี่ย ค่อนข้างพลาดนะผมอะ วันนี้ผมเล่นพลาดเองนะเราจะแพ้ตอนนี้ก็ได้นะ แต่ก็ไม่แน่หรอกครับ เราได้เกมไม่จบนะ ผมออกวงลงก่อนผมเสียเปรียบ ผมกลัวตายไม่ใช่หรอก นี่เขาตายเลยปะเนี่ย โอเคคนนี้วิ่งคนซ้อนต้องอย่างนี้นะครับก็ได้เป็นทีมสำคัญที่สุดนะครับ แต่ว่าบางทีทีมกูขยะนะคุณก็อย่าไปพึ่งทีมอะไรมาก เราต่อไม่มี skill กระจายนะเราวิ่งได้ ตึ๊บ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 ซ้ำตายไม่ตายตีต่อนะ นั่นแหละ รอมี ulti ไหมตัวแตกไหมสวยอันนี้เราซ้ำได้เลยนะ นี่แหละ สวยผมตายนะอย่างเงี้ย มันไม่ chamber ผมมันแต่มันติแล้วแต่มันติแล้ว โอเคแล้วน่าเราโอ้ยลุมกว้างมาก เราเหลือชีวิตสุดท้ายนะครับเราฝั่งนู้นก็เหลือนะตอนนี้ผมมีนิวี่แบงแล้วไม่เป็นไรหรอก ผมว่านิวี่เขาน่าได้ยาวๆ งานนี้ถึงนะครับยิงดักๆโดน ต้องอาจจะโดนหน้าปลอมนะ นี่คือถ้าเราเข้าไปสู้หลอนเราตายได้เลยนะเพราะมันเมสแรงมากแต่เราเปิดก่อนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีมสู้รอมีไม่เยอะหรอกครับ อย่าโดนเมสนะ skill กระชากหัวใจ แบบ โอเคกระชากวืดนะครับ counter shock ด้วยนะครับเดิน counter shock นี่ก็เป็นปัญหานะ แรงโคตร โอเคอย่างน้อยเราบล็อกด้านกันได้เนี่ยโอเคเราค่อย ไม่เป็นไรครับผมยังไม่ตายนะ ผมหวังพึ่งคุณดิวบี้ตอนนี้ ไม่โดนโอเคผมงัดโดนนะแต่ผมไม่รู้ได้แค่ไหนเดียวบล็อกก็ เราคนดิวบี้อ่ะโอ้มันเมสโอเคไม่เป็นไรตอนนี้ผมตึงมากผมกลัวแพ้นะไม่ใช่หรอกผมขี้เกียจอัดใหม่ สวยมากครับมันเหลือชีวิตเดียวแล้วโตะโอเคผมว่าตอนนี้เราการันตีชนะนะโอ้เสียงผมเปลี่ยนเลยเนี่ยเมื่อกี้ลนอ่ะ โอเคหักได้ ระยะโอเคกำลังดียิงใส่หน้าไปหนึ่งดอก ดีนะตอนนี้เราแบบไม่ต้องกังวลนะครับ โอ้ <laughs> โอเค ถึงผมจะเป็นเจ้าของช่องแล้วผมก็ฝากความหวังไว้ที่คุณได้แล้วกันยังไงที่ก็เป็นหมวด2-2นะ ผมว่าคุณไม่น่าแพ้นาโตะแล้ว ด้วย skill ที่คุณมีเนี่ยผมเชื่ออย่างนั้น เขาบล็อกอย่างเดียวเลยนะฮะ สงสัยคงต้องมาพากแล้วมั้งเนี่ย มันโตใช้ Shadow Clone วิ่งใส่นะโอเคเขาใช้ skill นี้ผมก็คงแตกกันละเฮ้ยเขารู้ทีแก้ทางครับเรียกได้ว่านิวบี้เป็นผู้เล่นที่ชาญฉลาดมากนะ ถึงแม้เขาจะแรงนิดเดียวก็เถอะ ยังไงฮะต่างคนต่างเล่นเชิงกันนะแต่วันนี้ น้องโตนี่ skill แต่ skill นี่ก็ การ์ดเบรกทั้งนั้น เอาแล้วตอนนี้เขาเล่นพลาดนะครับเขาลากคนมาเหมือนเดิมเดี๋ยวภาพคุ้น เขาใช้ skill 4เข้ามานั่นไงผมว่าแล้วหูภาพเดิมเลย หลบไม่ทันนะเกือบดีแล้ว ยังไงฮะเขาก็เจ็บเราก็เจ็บผมไม่รู้นะว่าเขาเจ็บหรือเราเจ็บแต่ผมว่าเขาเจ็บ เราสิไม่รู้นะ แต่เหมือนเราทำ damage เยอะกว่าเราก็เขาน่าเจ็บกว่าแหละคุณนี่พี่คุณเนี่ย skill 2ไปมั่วๆสิเขาบอกได้ ฝั่งนู้นเหมือนได้กันแหลกๆไงไม่รู้นะเอ็มบี้คุณเริ่มยิงเลเซอร์ได้ยังเนี่ยเขาแหลกๆเขา ping กันนี่โอกาสเราแล้วนะบุกว้าวว้าว ไม่เขาแหลกเนี่ยเขา warp รัวๆเลย warp ไปนู่นแล้วยิงเลเซอร์ให้โดนนิวบี้คุณนิวบี้ครับความหวังฮะ สวยมากครับ สวยฮะสวยครับ ชัยชนะของเราครับในวันนี้ในตอนนี้ว่าได้เปรียบมั้ง เราไม่ ping นะตอนนี้ คือ ABA ผมเคยพูดแล้วนะว่าเซิร์ฟมันห่วยแตกมาก Runner run away and play cool down คุณนารูโตะครับคุณก็เล่นเหมือนผมคุณก็เล่นเหมือนเขานั่นแหละนะครับคลิป ลองทุกชาวบ้าน Yusuke นะนี่มีคนขอมาเฮ้ยผมเจอพี่นินจาด้วย ก็ผมทำแล้วนะก็เหมือนเดิมครับ ถ้าใครคอมเมนต์อะไรมาผมว่าทำตามคอมเมนต์นั้นนะถ้าวันหนึ่งมี10คอมเมนต์มาผมก็ทำ10คลิปเลยนะผมพูดจริงนะครับโอเคก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมจะรีบลงวันนี้เลยนะ วันนี้ก็วันไหนก็คนดูนาฬิกาโอเคนะครับเจอกันฮะ